เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับตู้ตัวละครหยินหลินที่ได้ทำการอัปเดตมายัง patch หนึ่งจุดศูนย์ ทีม meta สายฟ้า ซึ่งบางคนนะครับเลือกที่จะสุ่มตัวละครน้อง และก็บางคนเลือกที่จะข้ามน้องไป และเลือกที่จะสุ่มอาวุธของตัวละครน้องแทน ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกาชาใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง กันหน่อยละกันครับว่าเราจะได้รับกาชาจากจุดนี้มากน้อยขนาดไหน และที่สำคัญ roll การันตีของเราเนี่ยสามารถดองข้ามตู้ได้หรือเปล่า ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Wuthering Waves กันอีกเช่นเคยกันนะครับผมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกาชาใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง กันหน่อยละกันว่าเราจะสามารถหากาชาแล้วตัวเกมเนี่ยมีการแจกกาชามากน้อยขนาดไหนนะครับผมก่อนที่เราจะพูดถึงการเก็บกาชานะเดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของตู้ตัวละครกันหน่อยละกันครับตอนนี้นะฮะตู้ตัวละครยินหลินเหลือเวลาอีกประมาณ สิบห้า วันก็ตีไปง่ายๆครับก็ถึงประมาณสิ้นเดือนนี้ของเรานั่นเองก่อนที่จะมีตู้ตัวละครใหม่อัปเดตเข้ามาหรืออาจจะมีการแทรกตู้อันนี้ก็แล้วแต่ว่าทีมงานจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงนะเท่าที่ผมทราบข่าวมานะครับเหมือนว่าใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยจะมีการใช้กับเพื่อนๆนะประมาณ หนึ่งร้อย roll แน่ๆครับในการสุ่มซึ่งใน หนึ่งร้อย roll นะครับมีโอกาสที่คุณจะหลุด rate แล้วก็ได้ตัวละครหน้าตู้บางคนก็สุดปลอกครับ แปดสิบ roll แน่ๆนะครับซึ่งในตู้หน้าก็จะมีตัวละครใหม่อัปเดตเข้ามาแล้วบอกเลยครับว่าตัวละครน้องอ่ะ ซี ศูนย์ เก่งมากๆเก่งกว่าตัวละครยินหลินที่เป็นตัว sub ดี พี เอส อีกด้วยนะครับผมก็ต้องบอกก่อนคือยินหลินนะเขาเป็นตัวในส่วนของ sub ดี พี เอส นั่นเองนะก็ในส่วนของ roll การันตีนะครับสามารถดองข้ามตู้ได้นะครับทุกคนผมก็เปิดตรงเนี้ยมันไม่สามารถเด้งขึ้นมาให้ทุกคนดูเดี๋ยวผมก็จะแคปไปดูว่าจริงๆอ่ะมันสามารถดองข้ามตู้ได้นะครับเพราะว่ามันจัดอยู่ในตู้ของ rate up ทั้งสองตู้เลยนะครับหรือว่าตู้อีเวนต์นั่นเองซึ่งในส่วนนี้ครับก็ต้องบอกก่อนว่าในกรณีที่เราสุ่มครับมันจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะหลุด rate เนาะถ้าใครหลุดไปแล้วรอบต่อไปคือการันตีเก็บ roll การันตีนี้ไว้สุ่มตู้ตัวละครต่อไปจะประหยัดและก็ save เพื่อนๆได้เยอะมากๆส่วนใครที่ยังไม่ได้หลุดครับก็ต้องคาดหวังว่าคุณจะสุ่มแล้วหลุดหรือว่าจะสุ่มไปลึกขนาดไหนถ้าโดนลึกก็อาจจะเจ็บหนักหน่อยแต่ถ้าหลุดตั้งแต่สิบโลยี่สิบโลแรกก็ถือว่ายังไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับผมสำหรับตู้ตัวละครต่อไปครับก็จะเป็นตู้ที่จำเป็นจะต้องมีอาวุธด้วยนะครับจะเป็นอะไรที่จะ โอ พี มากๆแต่ไม่ต้องห่วงเรื่องส่วนของตัวละครน้องนะคือเราสามารถเล่นในส่วนของ ซี ศูนย์ ได้เลยนะและวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงการเริ่มต้นอีกรอบหนึ่งสำหรับใครที่จะเริ่มต้นใหม่หรือว่าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่กำลังจะเล่นเกม Wuthering Waves ในช่วงของ patch หนึ่งจุดหนึ่ง กาชาและ roll ต่างๆครับยังคงได้อยู่นะในส่วนของที่เป็นกิจกรรมที่ตัวเกมแจกในส่วนของของขวัญนะครับเท่าที่สังเกตมาก็ยังคงได้รับอยู่ปกติเลยนะครับเพราะว่านี่ผมเล่นเป็นตัวรองเนาะก็ได้รับปกตินะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเช็คให้อีกรอบหนึ่งในวันที่มีการอัพในส่วนของ patch หนึ่งจุดหนึ่งนั่นเองว่าจะมีการแจกเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูมาคือเกมค่อนข้างจะใจดีกับผู้เล่นมากๆครับแล้วก็ทำการแจกกาชาให้กับเราค่อนข้างที่จะเยอะมากๆถ้าใครไม่อยากพลาดก็ฟาร์มกันไว้ด้วยนะครับผมจริงๆเกมก็แจกเยอะเนาะมาอย่างต่อมาครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงวิธีการฟาร์มมาหน่อยละกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังเก็บแผนที่ยังไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถตามเก็บแผนที่ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้หรือว่าจะจ้างน้องชายผมก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับร้านแป๊บครับ มีบริการในการเก็บแผนที่เก็บตกต่างๆ บริการดูแล ไอ ดี ทุกอย่างที่เพื่อนๆ พลาดในเกมเขาจะตามเก็บให้หมด มีกระทั่งบริการการไต่หอคอยให้ด้วยนะครับ ใครที่แบบหอคอยไหวไม่ไหวเดี๋ยวเขาจะประเมินดูก่อนว่าจะต้องจัดเซตยังไง แล้วก็จะสามารถไต่ไหวหรือไม่ไหว ก็ลองติดต่อไปคุยดูนะครับ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ผมก็ inbox แล้วก็สอบถาม request ไม่ได้เลยอยากให้เคลียร์ในส่วนไหน เพราะว่าเวลาเราเคลียร์แผนที่นะครับ มันค่อนข้างที่จะมีผลดีกับเรานะครับ เพราะว่าเราจะได้รับค่าความสำเร็จในการสำรวจในเมืองหลักนั่นเอง อันนี้คือสำหรับใครที่แบบสำรวจเนาะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าใน หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยจะมีการเพิ่มแผนที่ใหม่มาหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูมาคือจะมีการเพิ่มเนื้อหาของตู้ตัวละครอีเวนต์มาแน่นอนนะครับ ซึ่งในส่วนนั้นคุณก็จะได้รับเพชรแล้วก็ อี พี อีก สองพัน นั่นเอง อย่างต่อมาครับ ในการเตรียมอีกอย่างหนึ่งครับ นั่นคือในการเตรียมทองที่ควรมีนะครับ เพราะว่าถ้าถึงช่วงนั้นแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะประมาณ สี่สิบ บวกๆกันเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวหลักของผมก็ประมาณ สี่สิบเอ็ด แล้วเนาะ ก็คือในส่วนนั้นครับ ทองเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญมากๆ สำหรับการฟาร์มทองครับ ช่วงนี้อีเวนต์มีการคูณในการตอบของแบบคูณสองเนาะในการฟาร์ม ก็แนะนำว่าลงในส่วนของการฟาร์มทองไว้ก็ได้ครับ หรือว่าจะลงอย่างละหนึ่งก็ได้สำหรับใครที่อยากจะเฉลี่ยเนาะ เพราะว่าคูณสองเนี่ยมันจะให้แค่สามครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับ ก็เลือกเอาก็ได้หรือว่าจะเอาแค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่ว่าการตัดสินใจเนาะ จะมีในส่วนของ อี พี ตัวละคร อี พี อาวุธ แล้วก็ทอง หลังๆคือใช้ทองเยอะมาก เพราะว่าเราจะต้องใช้ทองในการอัพ skill ของตัวละครของเรานั่นเอง เพราะว่าหลังจาก สี่สิบ อ่ะ การฟาร์มมันจะโหดกว่าเดิมเยอะขึ้นเลยนะครับผม จากนั้นครับต่อมาก็คือในส่วนของหอคอยนั่นเองครับ ก็คือตัวละครใหม่จะมาในช่วงที่หอคอยทำการ reset พอดีครับ ใครที่ยังลงหอคอยไม่ครบหรือว่ายังไม่ลงเนี่ย สามารถไปตามเก็บหอคอยได้นะครับ เพราะว่าเราเก็บเนี่ยเราจะได้ดาว พอได้ดาวมาเนี่ยเราสามารถได้รับเพชรตามจุดต่างๆของเพื่อนได้เลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีครับ อันนี้ก็อย่าลืมตามเก็บกันไว้ด้วยเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือในส่วนของประตู ประตูก็เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันครับ ที่เพื่อนๆสามารถไปฟาร์มได้นะ ตัวหลักผมก็ฟาร์มจบไปละ เดี๋ยวมาไล่ฟาร์มตัวรองกันต่อ ซึ่งมันจะเป็นประตูให้เราลงไปฟาร์มนะครับ ตามเก็บแต่ละจุดแต่ละจุดไปเรื่อยๆเลย อันนี้ค่อนข้างที่จะได้ของมาค่อนข้างเยอะนะ ก็อย่าลืมฟาร์มเก็บไว้กันด้วยนะครับผม นี่กำลังเก็บตกกันไว้ได้นะ ที่เหลือก็จะเป็นการ loop ฟาร์มแต่ละวันของเราปกติเลยสำหรับใครที่เคลียร์ทุกอย่างไปที่เรียบร้อยแล้วก็ฟาร์ม Echo อะไรเรียบร้อยแล้ว หรือว่าเพื่อนๆจะฟาร์มทรัพยากรดองรอตัวใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันครับ พอเวลาน้องมาปุ๊บคุณสามารถเอาพวก Echo อี พี ทองทุกอย่างมายัดกับน้องเพื่อปั้นน้องสุดได้เลยในช่วงเริ่มต้นเนาะ ตัวละครน้องก็จะเก่งแล้วก็พร้อมใช้งานเป็นอย่างมากเลยนะครับ อันนี้คือในกรณีที่เราจะเตรียมความพร้อมเนาะ อย่างต่อมาครับเพื่อนๆนั่นคือในส่วนของ กิจกรรมนะครับ คือช่วงนี้ตัวเกมมีอีเวนต์ให้เราทำเยอะมากๆครับ อันนี้ผมเลือกที่จะเข้าตัวเด็กเพราะว่าจะได้เห็นกิจกรรมทุกอย่างที่หลายๆคนบางครั้งยังไม่ได้ทำนะครับ กิจกรรมพวกนี้มีอะไรให้เราทำเยอะแล้วก็มีของรางวัลให้เราได้รับเยอะมากๆครับ ใครที่ยังไม่ได้เคลียร์ในส่วนของกิจกรรมต่างๆ อันนี้ก็อย่าลืมเคลียร์กันด้วยนะครับ ภารกิจและก็กิจกรรมค่อนข้างง่ายเนาะ ตามเก็บตามอะไรให้คุ้มนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะมีผลดีกับตัวผู้เล่นอย่างเรามากๆเลยที่เป็นสายฟรีและก็สายเติมน้อยนั่นเอง ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของการใช้พลังงานในการฟาร์ม วัตถุดิบอุปกรณ์ไว้ในการอัพ skill ตัวละครของเรานะครับ เพราะอย่าลืมว่าตัวละครของเราเนี่ยยังต้องการในการพัฒนาตัวละครอีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการอัพ skill แล้วก็ที่สำคัญครับก็จะมีในส่วนของการอัพดาวแต่อัพดาวเราไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับ เอาจริง ซี ศูนย์ ก็สามารถเล่นได้แล้ว เพราะว่าเกมเนี่ยเราเล่นกับตัวเราเองเนาะเราไม่ได้แข่งกับใคร ที่เหลือก็สามารถอัพแค่ skill ไปก็เพียงพอแล้วนะครับผม ส่วนใครที่กำลังลังเลว่าจะเริ่มต้นใหม่หรือเปล่า เอาจริงเท่าที่ผมลองทดสอบมานะ ก็คือช่วงบทที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถ skip เนื้อหาได้ แต่บทที่สองไม่สามารถ skip ได้ แต่ในช่วงของ patch หนึ่งจุดหนึ่ง อาจจะทำให้สามารถ skip บทที่สองได้นะครับ แล้วก็จะช้าในส่วนของบทที่สามอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากอ่านในเรื่องหรือว่าอะไรก็สามารถเล่นตัวเก่าได้ครับ เพราะว่าทุกอย่างที่เราสามารถฟาร์มในเกมเนี่ยมันได้เยอะเพียงพอต่อการสุ่มนั่นเองเท่าที่เราคำนวณมาถ้าคือเริ่มต้นมาแบบเคลียร์ทุกอย่างบทที่หนึ่งบทที่สองเนี่ยคุณจะมีเพชรสะสมอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน นะครับ ซึ่งจะไม่นับจากการลงในส่วนของหอคอย นะครับแล้วก็ลงอื่นๆนะครับเพราะว่าน้องผมสำรวจแผนที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแล้วเขาประเมินมาว่าก็ประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน ไม่ไม่ถึงหมื่นนะอันนี้คือไม่ได้นับเพชรจากพวกหอคอยภารกิจหรือว่าอะไรก็ตามที่ทำนะครับผมหรือว่าอีเวนต์นะอันนี้รับแค่ในส่วนของสำรวจแผนที่ถ้าใครอยากสำรวจแผนที่ไวแผนที่เร็วก็แนะนำร้านแป๊บครับได้ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าน่าสนใจครับก็คือในส่วนของ pass เมื่อถึงจุดนั้นแล้วครับ pass ของเราเนี่ยมันก็จะใกล้หมดวันพอดีใครสามารถเติมได้ก็แนะนำว่าให้เติมนะว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆครับเพราะว่าอาวุธแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีในส่วนของค่า crit rate เนาะในกรณีที่ใครจะเล่นตัวละครดาบใหญ่อันนี้ค่อนข้างคุ้มนะครับผมก็สามารถจัดไปได้นะครับเห็นไหม crit rate ก็คือบางอันได้ใช้แน่นอน มีงบหน่อยก็จัดไปได้ถ้าอยากจะเติมถูกก็แนะนำว่าเติมร้าน Over Top Up ได้เลยนะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆครับในส่วนนี้เนาะถ้าใครสามารถเติมได้นะครับ นี่ก็จะมีกล่องของเลือกต่างๆอันนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มนั่นเอง โอเคครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเตรียมความพร้อมรอ patch หนึ่งจุดหนึ่ง สำหรับกาชาที่เราจะต้องเตรียมไว้ในการสุ่มนั่นเองก็หวังว่าจะเป็นไกด์เพิ่มเติมให้เพื่อนๆนะสำหรับใครที่เล่นมาจนตันแล้วไม่รู้จะทำอะไรแล้วจริงๆแล้วสามารถเริ่มดองกันได้เลยนะแล้วก็รอสุ่มตู้ตัวละครน้องเตรียมทรัพยากรเตรียมของเพราะว่าวันที่น้องมาอีกทีครับจะมีกิจกรรมแจกโรแจกค่อนข้างเยอะมากๆครับอีเวนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆที่เหลือก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะสุ่มเกลือหรือว่าสุ่มดวงดีแล้วแหละนะฮะสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันไว้ด้วยละกันแล้วเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ